ข่าวต่อมานะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ และก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับร่วมสนับสนุนดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามอาคารนิมิบุตรกรุงเทพมหานครครับ นายแพทย์ไกรสุขเพชรบุรณินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยผู้บริหารแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับร่วมกันส่งทีมบุคลากรทางการแพทย์นะครับไป จากโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดพิษณุโลก 8 คนครับไปสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามอาคารนิมิตบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครครับ
ครับซึ่งทั้งหมดนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยพบผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องอย่างข่าวคราวที่ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับจำเป็นแล้วครับต้องมีบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลผู้ป่วยเนี่ยไปสนับสนุน นอกจากนี้เองจะมีทีมบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกสมทบไปอีกจำนวน 15 คนไปร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยโดยก่อนหน้านี้นะครับจะมีการฝึกอบรมบุคลากรในการเตรียมความพร้อมสำหรับการควบคุมการระบาดภายในจังหวัดพิษณุโลกทั้งนี้มีการสนับสนุนบุคคลนะครับในพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างต่อเนื่องสำหรับบุคลากรทั้งหมดจะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 28 พฤษภาคมนี้ลองไปฟังเสียงพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการครับที่ต้องไปทำงานที่นี่ครับ
นะครับนะเดี๋ยวเราจะมีโรงแรมนะฮะ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพบรรยากาศอย่างที่ผมกับคุณเจตอธิบายท่านผู้ชมฟังนะครับว่าในการทำงานเนี่ยบริบทในการส่งไปช่วยเนี่ยหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมล่ะว่าจังหวัดคุณเองก็มีการระบาดจังหวัดคุณอื่นก็มีการระบาดเท่าเทียมกันทำไมต้องส่งบุคลากรทางการแพทย์ไปช่วยเหลือกันมากมายขนาดนี้ต้องชั่งใจตามการแพร่ระบาดของจังหวัดและภูมิภาคต่างๆดังนั้นการระดมบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งในชุดนี้เองในทีมนี้ผมขอใช้คำว่านางฟ้าชุดขาว
ครับ
นะฮะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยเข้าไปสนับสนุนที่ทางด้านกรุงเทพมหานครที่อาคารนิมิบุตรและโรงพยาบาลสนามที่มีการจัดตั้งในขณะนี้เนี่ยเพิ่มเติมกันอย่างมากมายเนื่องจากว่าคลัสเตอร์ที่เกิดในช่วงปริมณฑลพร้อมกับกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นรายวัน